นี่
เออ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 
ต้องจบด้วยไข่ถึงจะสวย นี่ หวานปากวันนี้เมนูอร่อยมาก มาแค่ปีละครั้งนะ เห็นปุ๊บต้องรีบจองเพราะว่าหมดไวมาก ใส่ถ้วยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งมาเย็นๆเลยนะครับ
ห้าสี่สามสองครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็วันนี้ครับ วันสบายๆ วันหยุดวันที่แดดร้อน
ร้อนยังกับร้อนร้อนไม่มีเหตุผล
ร้อนมาก ร้อนแบบ โอ้ยเราอยู่ในครัวช่วงกลางวันเราคงไม่ไหวเราก็เลยขยับมาตอนเย็นนิดนึงแต่แสงก็จะหายแล้ว <laughs> เอาหายจริง อยู่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะครับ อีกชั่วโมงเดียวได้แป๊บเดียวเมนูง่ายๆวันนี้ชั่วโมงเดียวเสร็จนะ เราจะทำสเต็กเนื้อนะครับ กับหอมทอดดอกไม้นะครับไม่ใช่
หอมที่ทำเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหมเออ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 รีบๆทำเถอะแสงจะหมดแล้ว
ใช่ใช่ นะจ๊ะเออแสงจะหมดแล้วเดี๋ยว แต่ก็บอกแสงเปลี่ยนแล้วเพราะเปิดไฟแล้วเริ่มมืดแล้วเราก็จะผ่าลงมาถึงประมาณนี้ให้มันเหลือตูดไว้นะครับ มันจะได้ไม่ขาดออกจากกันนะครับ ก็ผ่าปื๊ดปื๊ดลงมา พอไหมอีกหน่อยเนาะ
เอาแล้วแต่ เอาที่มั่นใจอ่ะ
อืม โอเค
ต้องค่อยๆผ่าใช่ไหม
ใช่กลัวผ่าเกินเราต้องใจเย็นๆ โอ้ย พอแล้วมั้งตอนแรกตั้งใจจะผ่าอีกอะ ผ่าอีกแล้วกันตอนแรกว่า อยากผ่าแต่กลัวไง กลัวมันจะไม่รอดอ่ะผ่าเถอะ ทำกินเองนะ มีดก็ไม่ค่อยจะคมละ
ไม่รับเลย
ขี้เกียจเนี่ยนี่นะมันก็จะไม่ขาดออกจากกัน เห็นเห็นหน่อยเห็นไหม
ไม่ต้องหั่นไม่ผ่าไม่ต้องขาดเนาะกะไว้ให้เกือบเกือบเกือบขาดเนี่ย
มันจะลงประมาณนี้ เออผ่าไม่ต้องขาด ใช่แล้วเราก็นี่
แล้วก็
แช่น้ำครับเขาก็จะบานขึ้นนะ ช่วงแช่น้ำเราก็เตรียมเนื้อกันดีกว่าครับ เนื้อวันนี้เราก็จะเตรียมไม่ยากเอาง่ายๆโอเค
ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
ล้างเรียบร้อยแล้วก็วันนี้เนื้อดีนิดนึงเราได้มาจากแมคโครนะก็จะเป็นเนื้อออสส่วนสะโพกบนครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ ตอนแรกก็อยากจะหมักแบบบาร์บีคิวแบบซอสอะไรอย่างนี้แต่ว่ากลัวเสียเนื้อของรสชาติ
เสียรสชาติของเนื้อ
เออ กลัวเสียรสชาติของเนื้อเนาะเราก็เลยเอาแบบง่ายๆดีกว่าก็คือ พริกไทยดำนะ ผงกระเทียมพอละ เกลือด้วยสิ <laughs> ลืมเกลือเกลืออีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็กลับด้านครับ
นี่เราจะย่างใช่ไหม
ใช่เราจะย่างเขาบนเตา ในบนกระทะย่างครับ
ไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ มีเนื้อชิ้นเดียวนะ
ย่างเราค่อยๆย่างบนกระทะแต่ถ้าเราใจร้อนมันก็จะไหม้ไงฉะนั้นเราก็ใจเย็นๆนะสุกพอดีพอดีไม่มีปัญหา
มีเดียมแร
มีเดียมแรเออโอเคแล้วก็หมักไว้ก่อนทิ้งไว้ พอแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งสักแป๊กสักพักหนึ่งเราก็ใจร้อนไงเราก็ช่วยเขาแหกนิดนึงนะครับ แยกกลีบ ค่อยๆดึงอ่าเนี่ยค่อยๆดึงออกมาให้น้ำมันเข้าไปในแต่ละชั้นของหอมที่เราผ่าไว้นะ
เริ่มแยกแล้ว
เริ่มแยกแล้ว
เพราะไปขยับมัน เอ้หรือเมื่อกี้ที่เราเราคว่ำมันลงเราแช่ผิดด้านป่ะ
ใช้ผิดด้าน เพราะบอกกี้เถียงแล้วไง
แล้วก็คิดว่าระหว่างนี้เราหาอะไรกินก่อนนะมันมีของ
อ๋อ วันนี้
มันมีของที่
วันนี้เรามีของเราต้องติดดาวไว้เลยในเฟซว่าถ้าคนนี้โพสต์เนี่ยเราจะต้องดูทันทีว่ามีอะไรนะช่วงนี้เขาจะไปขายต้นไม้ค่อนข้างเยอะ <laughs> แล้วก็เมนู
ก็คือ เมนูเนี้ยมันปีละครั้ง
ใช่พอเมนูโผล่มาปุ๊บ ทักเลยแล้วก็จองเลยโอเคครับนี่ครับมะกรูดลอยแก้วนะครับจากร้านยินดี
คืออะไร
Thai Cuisine ของเชฟเอกมาสเตอร์เชฟนั่นเองนะครับก็มาแค่ปีละครั้งนะเห็นปุ๊บต้องรีบจองเพราะว่าหมดไวมากแล้วเขาทำเป็นรอบๆด้วยนะครับเขาแค่ส่งอาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองก็มาถึงสองวันละสองสามวันแล้วนะครับปีที่แล้วก็กินก็มาปีมีปีละครั้งเราก็ต้องกินไง
อืม
ห้ามพลาดเลย นี่ อ้าว ต้องเอาอะไรเขี่ย ใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งมาเย็นๆเลยนะครับ อ่าชิมกันดีกว่า หอมหวาน ไม่เฟื่อนไม่เหม็นฉุนของมะกรูดเลยแต่ว่ามีความมะกรูดอยู่นะใส่น้ำแข็งป่นนิดนึงอาจจะยิ่งดีแต่นี้น้ำแข็งในบ้านเนาะก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนๆหน่อยก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาขายดีกว่านะครับเชิญเชฟเอกครับ
สวัสดีชาว BEAR BOX ครับเชฟเอกจาก MasterChef ซีซั่นสามนะครับ ก็สำหรับมะกรูดลอยแก้วนะฮะ เอ่อคำถามเยอะมากว่าทำไม ไม่ได้มีให้ทานทั้งปีนะครับ อันดับแรกก็ต้องตอบก่อนว่ามะกรูดที่เราเลือกใช้เนี่ย มันไม่ใช่แบบเราไปเจอมะกรูดที่ตลาดแล้วเรากวาดมาได้ใช้ได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่นะฮะ เราต้องเลือกสายพันธุ์มะกรูดด้วย แล้วเลือกของความอ่อนของมะกรูดด้วย แล้วก็หลังจากเลือกมาแล้วก็อีกสองวันก่อนจะออกมาเป็นแบบพร้อมทานให้ลูกค้าได้สั่งจองกันนะครับ ก็ใครไม่ทันรอบแรกที่จองเต็มไปก็เดี๋ยวจะมีรอบต่อไปนะฮะ แล้วก็มีขนมกรอบเค็มด้วย ยังไงก็ฝากติดตามที่เพจยินดี Thai Cuisine ด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ติดตามด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆครับ
สั่งได้เลยที่แฟนเพจยินดี Thai Cuisine นะครับผมของหมดไวมากยังไงตามข่าวให้ดีๆนะครับแล้วก็ทักให้ไวๆอร่อยแน่นอนครับเมนูนี้
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแฟนเพจไว้ให้เนาะ
โอเคได้เลยจ้า โอเคครับก็ตอนนี้นะครับดอกไม้ของเราเริ่มบานแล้วนะครับเอ้ย
ดอกไม้หรือหอมใหญ่
หอมใหญ่เราเริ่มบานคล้ายดอกไม้แล้วนะครับก็
ไหนวะ
บานได้อีกนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวเราเอามาสะเด็ดน้ำนิดนึงนะครับแล้วก็มาชุบไข่แล้วก็ชุบแป้งปรุงเอ้ยแป้งทอดกรอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทอดในหม้อทอดลมร้อนกันดีกว่านะครับผม
ขายตรงไหน เราต้องปรุงรสที่ไข่หรือที่แป้ง
ปรุงรสที่แป้งขอดูนิดนึงก่อนเพื่อความชัวร์นะครับว่าส่วนผสมเขาใส่อะไรไปบ้างแล้ว โอเคปรุงรสได้เขาไม่มีเกลือ บางยี่ห้อก็จะมีเกลืออยู่นะเราก็ต้อง ดูนิดนึงก่อนนะแล้วก็ผงกระเทียมครับ
มีสูตรอยู่แล้วหรือเอามาจากคนอื่นนะ
อยากทำ
เห็นคนอื่นทำแล้วอยากทำ
ใช่คลุกแป้งให้เข้ากันนิดนึง
ในนี้ก็จะมีเกลือ
มีเกลือมีกระเทียมผง
ผงกระเทียม
ผงกระเทียมมีพริกไทยดำ ชามเล็กด้วยหยิบชามผิด
ฮะ ชามใหญ่ก็มีไม่ใช้ครับ
นั่นดังแควกแล้วเราเปลี่ยนชามก่อน
เอามาถามว่ามันมันใหญ่กว่าเดิมแค่ไหนอะ อ๋อ
มันตักง่ายเออชามก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้น
ใช่มันใหญ่กว่าเดิมแค่ไหนนะ
นิดเดียวเอง เราก็เอาไข่หยอดเข้าไปตามกลีบเนาะ
มันจะบานออกเหรอ
มันจะทำให้เราใส่ผงแป้งทอดกรอบอะ ติดมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็ เอาไปคลุกแป้งนะจ๊ะ กลีบมันแหกแล้วไงเนี่ย
เออ
ยัดเข้าไป
ใช่แต่มันต้องบานอีกเนาะ
มันไม่บานอีกหรอกแต่เราต้องจัดให้มันบาน
ไม่ใช่มันน่าจะบานอีกเพราะมันอ่อนตัวเปล่า
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออ
เออจริงๆลืมเลยว่าพอหอมมัน ร้อนน่วมเขาเรียกว่าน่วมความร้อนมันก็จะนิ่ม
มันนิ่ม
น่วมนั่นแหละ
อ่ะ
อ่าเสร็จแล้วเราก็แหกอีกนิดนึงเอาแหกขาดเลย อืมประมาณนี้ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ ทอดเลยนะไอ้สองร้อยกับสิบห้านาทีเหรอยี่สิบนาทีแล้วกัน
A few moments later.
ผ่านไปแล้วประมาณสิบนาที อุ้ย อืม <laughs> มีความอันตรายว่าเราจะกินได้ไหม เมื่อกี้เราชุบไข่ชุบแป้งแล้วก็เอาเข้าหม้อเนาะงั้นเดี๋ยวเราเอาไปชุบไข่อีกรอบดีกว่าเนาะเอาออกมา เสร็จแล้วก็ใส่ชาม แล้วก็เติมไข่เข้าไปอีก
นี่
มันลงไปแต่ตรงกลางไงไข่อ่ะ
อืม
อืมตรงอื่นยังไม่โดนเลย
แล้วก็โอเคอ่ะ
เออแล้วก็พอชามใหญ่แล้วเราก็เอียงได้แล้วนี่ไงนี่ แล้วก็เอียง เอียงดอกให้โดนไข่
น่ะ ใช่ไหม
มันก็ง่ายแหละ
เออ
โอเคดีกว่าเมื่อกี้ขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อกี้
เอ้าดูเป็นดอกไม้เว้ย
ดอกบัวบานเลยล่ะตอนนี้
ดอกเบญจมาศ
อันหรอ
ดอกเบญจมาศหรือดอกบัว
ดอกไม่รู้ว่าดอกอะไร
อ่ะไป
ข้าวหม้อทอดครับ
รอบนี้ดูมีความหวังนะ
มีความหวังว่ามันจะรอด
ทอดต่อเลย
ทอดต่อเลย โอเคครับก็จะหมดจะครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหอมทอดดอกไม้เราเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากเราแก้ไขโดยการจบด้วยไข่ไปทีนึงนะครับ
ฮะ
โอเคสวยงามแล้วก็ดูน่ากินเนาะ อ๋อ เนื้อก็จะชิ้นใหญ่นิดนึงนะครับ เนื้อเนื้อออสเตรเลียเนื้อดีๆมีที่แมคโครนะหาได้นะครับที่ส่วนใหญ่
อันนี้ร้อยกว่าบาทเนาะ
นี่ร้อยห้าสิบห้าบาท
อืม
อืม โอ้ย ดูดละ
ต้องเปิดแล้วนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมครับว่าถ้าเราเปิดที่ดูดควันเมื่อไหร่ก็เสียงรบกวนเหมือนเดิมฮะ
ก็จะมีเสียง
อันนี้ก็ไม่มีให้แก้ตัวนะครับเพราะเนื้อมีชิ้นเดียวนะครับ
ก็ถ้าไม่นะครับเราก็จะแล่ผิวออกนะครับ เพราะว่าอายครับดูความฉ่ำของเนื้อ เนื้อบอกให้เราสู้ๆนะครับเราจะผ่านโควิดไปด้วยกัน โอเคครับก็ตอนนี้ครบเวลาที่คาดว่าน่าจะพอดีละ ปิดไฟดีกว่าครับ ได้เวลาเทสครับว่าเนื้อเราสุกพอดีไหม ไม่ครับ
ได้
<laughs> ได้อยู่ใช่
สุกไปนิดนึง
สุกไปนิดนึง
นั่นไงน้ำเนื้อมันออกมาเห็นปะ
อืม
อืม
สุกไปนิดนึงครับแต่ว่าน้ำเนื้อยังฉ่ำอยู่นะก็น่าจะยังอร่อย ว้าววันนี้เมนูอร่อยหวานปากวันนี้เมนูอร่อยมาก ยังไม่ได้ชิมเลย
รู้ได้ไงอร่อยมากไม่ชิมเลยเล่นมั่นใจตัวเองตลอด
แม่ทำเองก็ต้องมั่นใจว่าเราทำอร่อย <laughs> ช่างกล้า <laughs> ก็เรามาชิมกันดีกว่าครับ นี่ เห็นนะมีความฉ่ำเนื้ออยู่นิดๆผิดคาดไปนิดนึงครับมันสุกไปหน่อยนึงแต่ก็
เกิด
ยังฉ่ำ
เหมือนพี่โก้ทำเฟรนช์ฟรายเพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ คือตอนแรกจะไม่มีเฟรนช์ฟรายแต่จานมันว่างไงก็เลยทอดเฟรนช์ฟรายลงมาให้มันเต็มๆสวย
เอาจริงจานว่างหรืออยากกิน
ๆอยากกินเราต้องชิมเนื้อคำแรกไปแล้วเนี่ย คิดไม่ผิดที่มีเฟรนช์ฟรายนะเพราะว่าเค็ม <laughs> อืม มันก็ไม่ได้เค็มมากนะ ความฉ่ำของเนื้อยังได้อยู่ แม้ว่าจะสุกไปหน่อย dip ซอสเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็น barbecue chili แล้วก็มัสตาร์ด อืม อร่อยคราวนี้เรามาชิม ดอกไม้แล้วมั่งดีกว่า นี่นะก็หอมดอกไม้ อืมอร่อยใช่ได้ สวยก็ต้องอร่อยด้วยซึ่งมันก็อร่อยนะ จิ้มซอส อืม อืม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะรู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วนะครับ ที่สำคัญตามไปกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ